คำเตือน
คลิปวิดีโอ
ตัวนี้จัดทำขึ้น
เพื่อความบันเทิง
อาจมีถ้อยคำหยาบ
คายไม่แนะนำให้
ทำตามโปรด
ใช้ท่าจักรยาน
อากาศในการ
รับชม
กราบสวัสดียินดีต้อนรับผู้ชมทุกท่านและ FC ทุกคนสู่channel สายปั่นส่งเฮียกันด้วยนะครับมา คลิปนี้กับ UF เหมือนเดิมฮะแล้วก็เช่นเคยนะฮะคลิปนี้เราอยู่เกมโรม่านะฮะจะเป็นโรม่าโจ๊กเกอร์นะฮะคลิปนี้แอดมากับทุน100นะฮะกับช่วงเวลาตอนนี้ก็เกือบจะ 11 โมงเช้าแล้วเนาะ มาก่อนจะไปรับชมรับฟังยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้แอดทำคลิปต่อๆไปด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะครับ อ่ะฮะ มาวันนี้เดี๋ยวแอดจะพาไล่ bet นะฮะแต่ว่าจะเป็นไล่ bet เทอร์โบไล่ bet auto นะฮะเป็นไล่ bet auto เทอร์โบนะฮะ เปิดกันที่ 1.5 auto เทอร์โบก่อนแล้วกันนะฮะ10 รอบไปฮะ ก็อาจจะมาไวไปไวนิดนึงแล้วกันนะฮะเพราะว่าวันนี้แอดอยู่กับ แอปนะฮะเป็นแอปโจ๊กเกอร์นะฮะ มา จะเป็นยังไงไปดูกันฮะ พูดจะ อยู่ไอ้ถุย อ่ะก็ลายก็โอเคนะฮะไม่ได้ ขี้เหร่ไม่ได้น่าเกลียดมากเนาะ เราก็จะไปกันต่อเรื่อยๆนะจ๊ะ วันนี้จะเป็น step auto ยาวครับ เหมือนที่แอดได้บอกไปนะฮะแล้วเราก็จะขยับกันแล้วกันนะฮะ ขยับไปที่ 4.5 นะฮะไปฮะ10 รอบ อ่ะฮะ ก็สำหรับคลิปนี้แอด ไม่ขอเยอะแล้วกันเนาะสำหรับทุน100อยากได้สัก500 <laughs> แหมไม่เยอะเลยขอไปเยอะเลยเนาะอ่ะมาองุ่นสวยฮะแจกันว่าไงฮะ โอ้ยสวยฮะ โล ไม่ยอมจ่าย free spin นะฮะอ่ะไปกันต่อฮะ ก็ แอดไม่ค่อยมา auto ยาวๆนะฮะแต่คลิปนี้อยากลองบ้างเนาะ ก็อยากลองอะไรใหม่ๆฮะเพราะว่าไล่ bet แบบเดิมๆ มันก็ จะบอกไงมันไม่ค่อยได้อะ <laughs> หลังๆมาโคตรตึงเลยอาจจะการมาลุก ไม่ยอมมาว่ะ อ่ะไปกันต่อฮะอุ้ย เมมง แม่สักดอกได้ไหมอุ้ย เฮ้ยอะไรอะ super win เฉย เฮ้ยถ้า super win แบบนี้ต้องนักรบปะวะ อ่ะเดี๋ยวย้อนไปดูกันอีกทีแล้วกันเนาะเดี๋ยว อาจจะได้นับปกสวยๆนะฮะ มาเดี๋ยวไปต่อแล้วกันนะฮะเป็น6 auto เทอร์โบต่อยฮะอีก10 รอบไปจ้าอ้าวโบนัสมาเสย โอ้ย super win ก็มาโบนัสก็มาว่ะแต่มึงรีบมาเกินไปเนาะ มาแต่ bet 6เลยเย็ดเค อ่ะมาดูกันฮะว่าจะได้ฟันไหมนะ มา สำหรับคลิปนี้แอดก็ยังจะใช้เป็น step เดิมนะฮะเป็น step กลางนะจ๊ะ สำหรับคลิปนี้นะมา ชึกหลบอีก อ่ะแล้วก็รอจังหวะนิดนึงนะฮะ รอจังหวะแล้วเราก็ไปนะฮะ ดาบคู่ครับ ซึกอ้าวเมกาวินฮะสวยงาม <laughs> โอ้ยโดนสวนมา อ่ะ ไปต่อฮะรอจังหวะนิดนึงนะ แล้วเราก็ จิ้ม จึ๊กก็ให้ บึกอ้าวบิ๊กวิน <laughs> โอ้ยโดนสวนอีกแล้ว มึงนี่สวนกูจังเลยนะอ่ะแล้วเราก็จะรอจังหวะกันเหมือนเดิมฮะ จริงๆแอด แอบกดหลอกนะฮะกดซ้ายขวาซ้ายขวาจึ๊กหลบ กดซ้ายขวาซ้ายขวารอจังหวะแล้วก็กดกลางอ่ะ แต่กดหลอกอ่ะนะสเต็ปแอด <laughs> มาฮะกลางอุ้ยดาบคู่อีกหนึ่งซึบ หลบ มึง อู้หลบกู2ดาบ3ดาบแล้วมั้งเนี่ย อ่ะ ไปต่อครับดาบต่อครับ หลบอีกเกินไป โอ้ยจะให้ฟันนี่กี่ดาบแล้วเนี่ย อ่ะรอจังหวะนิดนึงแล้วก็ไปต่อครับดาบฮะซึบหลบอีก โอ้หลบเก่งจริงว่ะเนาะ จะหลบเก่งไปไหนในโรมา เอ้ยอ่ะไปต่อฮะ โลเลยนะ โอเคฮะถือว่า ไม่ขี้เหร่นะ ได้ฟัน2ดาบนะฮะเบ็ด6นะจ๊ะจบ198บาทนะฮะ โอ้ได้แล้วว่า8ไอ้ได้แล้ว500อ่ะ แม่ไปต่อดีไหม อ่ะเดี๋ยวจบนี่เราค่อยว่ากันแล้วนะกันนะฮะเผื่อจะไปต่อได้เนาะ หรือถ้าไม่ไปต่อยังไงก็ โลไปฮะโอ้โหโล อู้ดาบสวยฮะลายล่างเสียดายไม่เต็มอย่างเดียวนะ อ่ะ ไปฮะอุ้ยโอ้โห มีต่อไหม วายอย่างสวย ปึ๊บสวยฮะจะกันมาลูกซื้อ โล่องุ่น ดาบลง อ่ะ อุ้ยอีก10 บาทจะได้600อ่ะ ไปต่อปะวะ เอาไงดีอ่ะไปต่อแล้วกันฮะ เบ็ด9ฮะ อีก10รอบเนาะคือถ้าไม่ได้เพิ่มก็อย่างน้อยๆมันก็500พอดีอ่ะมา องุ่นลูกโอ้โหไม่มาปะไปต่อฮะ บึ๊บ บึ๊บ บึ๊บโอ้เกินไปโธ่เจอกันมา เต็มเครื่องไปหนึ่งกระเบื้องโอ้โห โลไม่มา ปัดโถโลมาดอกนี้นี่เลิกอะพอดีอะ600พอดีอะ อ่ะ กดต่อแล้วกันนะฮะก็ อย่างที่แอดบอกนะแอดขอสัก500แล้วกันเนาะเราเล่นเน้นถอนนะฮะ ก็ ช่วงนี้ก็ยังไม่ได้ fix เวลามากนะเพราะว่าแอดยังสร้างรายได้ไม่ได้เนาะ <laughs> ก็เลยไม่ค่อย fix เวลาไอ้นี่เท่าไหร่เนาะไม่ค่อย fix เวลาคลิปเท่าไหร่มา ขอสัก 1,000 sub อะฮะ ถ้าได้สัก 1,000 sub นี่เดี๋ยวฉลองอีกรอบนึงฉลองใหญ่เลยฮะนะสำหรับช่องแอดนะ มา น่าจะได้อีกสัก2ไม้ 10.5 ไปฮะ ไม่ได้แล้ววะอ่ะต้องเป็น9ฮะ โอเคยังฮะยังไม่จบฮะดาบไอ้ โล่ช่อง3ดาบช่องแรก โล่มาฮะองุ่นลูก องุ่นมาฮะช่อง3ซื้ออ้าวองุ่นมา free spin ไป ฟรีมา ไม่ยอมจ่าย อ่ะ ไปต่อฮะ12เลยแล้วกันเนาะจะได้จบเนี่ย จะเต็มก็ไม่เต็มอะ แอปปัดเศษนะฮะนะเอาแค่500พอแล้วกันอ่ะ 4.5 ได้อีก1ไม้ฮะ ก็ถ้ามาก็มาเนาะถ้าไม่มาก็ตามนั้น อ่ะ ก็เท่านี้พอแล้วกันนะฮะสำหรับคลิปนี้เพราะว่า อย่างที่แอดบอกเนาะแอดอยากได้สัก500นะก็ได้แล้วฮะก็ พอแล้วกันแยกย้ายฮะ ก็ยังไงฝากกดไลค์กด Subscribe คลิปนี้กันด้วยแล้วกันนะฮะแล้วก็ที่สำคัญก็ไม่แนะนำให้ทำตามเนาะรับชมเพื่อความบันเทิงเท่านั้นแล้วกันนะฮะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าครับคลิปนี้แอดไปก่อนแล้วฮะ See you bye.